ดวงจันทร์นะครับเป็นดาวเคราะห์ที่เรารู้กันดีนะครับว่าเป็นบริวารของโลก แล้วก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับเหมือนกับดวงอาทิตย์นั่นแหละ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเขาบอกว่าโลกเราของเราเนี่ยกำลังจะมีดวงจันทร์ถึง 2 ดวงด้วยกัน สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับโลกของเรานะครับจะมีดวงจันทร์ถึง 2 ดวงด้วยกันครับโดยเป็นการมาของดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่า 2024 PT5 นะครับซึ่งเดินทางผ่านมาครับแล้วก็จะถูกเรียกว่าอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงดูดเอาไว้ก็จะทำให้มันเนี่ยมาโคจรรอบโลกในลักษณะที่เป็นเกือกม้านะครับไม่ได้เต็มวงซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็จะเล็กมากครับเรียกว่ามาโคจรชั่วคราวนะครับแล้วก็จะอยู่กับเราเนี่ยทางนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักดาราศาสตร์เนี่ยบอกว่าประมาณ 53 วันเท่านั้น ดาวเคราะห์น้อย 2024 PT5 ดวงเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีขนาดเพียงแค่ 10 เมตรเท่านั้นครับซึ่งหากไปเทียบกับดวงจันทร์ standard ของเรานะครับซึ่งเป็นบริวารของโลกเราเนี่ยมันเรียกว่ามีขนาดเล็กกว่ากันมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าดวงจันทร์ของเราเนี่ยเขาบอกว่ามีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 3,474 กิโลเมตรด้วยกัน อันดับความสว่างเนี่ยไอ้ดาว 2024 PT5 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าระดับความสว่างของมันเนี่ยอยู่เพียงแค่ 22 เท่านั้น ตัวเลขที่สูงอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าจะเห็นชัดนะครับ ยิ่งสูงความสว่างยิ่งน้อย จะทำให้เราเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ แม้กระทั่งกล้องโทรทัศน์ที่แบบทั่วไปนะครับกำลังขยายหรือว่าไม่ได้เป็นของแบบที่ดีมากนะครับในระดับที่นักดาราศาสตร์ใช้กันเนี่ยก็จะมองไม่เห็นครับ แล้วก็มันจะไม่ปรากฏบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนด้วย ก็เรียกว่าการมาของมันเนี่ยไม่ได้ทำให้คนทั่วไปเห็นหรือว่ารู้สึกว่ามันมี 2 ดวงนะครับ ดาวเคราะห์ 2024 PT5 นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันถูกค้นพบตั้งแต่ 7 สิงหาคมปี 2024 เนี่ยครับซึ่งก็เดือนก่อนนี่เอง ก็คาดการณ์ว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยในกลุ่มอาจูน่านะครับที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ใกล้เคียงกับโลกของเรานะครับแล้วก็มีกำหนดเข้าสู่อิทธิพลแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือระหว่างวันที่ 29 กันยายนนี้ไปจนถึง 25 พฤศจิกายนนะครับก็เวลาประมาณ 50 วันนะครับราวๆนั้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่าในช่วง 50 วันนี้ครับที่ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะมาโคจร รอบโลกในลักษณะเกือกม้านะครับก็จะอยู่จากเป็นทิ้งระยะห่างจากโลกเนี่ยประมาณ 3.4 ถึง 4 ล้านกิโลเมตรด้วยกันแล้วก็มีความเร็วสัมพัทธ์นะครับกับโลกเนี่ยระหว่าง 7 ถึง 1,577 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่พอโคจรเสร็จ 53 วันเนี่ยก็จะหลุดออกจากวงโคจรของโลกไปแล้วก็เดินทางกลับไปยังแถบดาวเคราะห์น้อยอาจูน่านะครับซึ่งโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นั่นเอง หลังจากหลุดจากสถานะดวงจันทร์ชั่วคราวของโลกนะครับเขาบอกว่าดาวเคราะห์น้อย 2024 PT5 เนี่ยก็จะมีกำหนดการเรียกว่ากลับมาเยือนโลกอีกครั้งนะครับมาเฉียดโลกอีกครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 9 มกราคมปี 2025 หรือว่าปีหน้าเนี่ยครับโดยระยะห่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 กิโลเมตรด้วยกัน พอหลังจากวันที่ 9 มกราคมนะครับที่มาแล้วเนี่ยพอผ่านไปแล้วเนี่ยไอ้ดาวเคราะห์น้อยตัวเนี้ย 2024 PT5 เนี่ยก็จะโคจรกลับมาเยือนโลกของเราอีกครั้งนึงครับแต่ว่าจะเป็นในช่วงสิ้นปีนะครับก็คือ วันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2055 ครับซึ่งนักดาราศาสตร์นะครับเขาบอกว่าไอ้ดาวเคราะห์น้อยประเภทนี้นะครับที่มันจะทำให้โลกเนี่ยเสมือนมีกับดวงจันทร์2ดวงด้วยกันเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า 2006 RH 120 แล้วก็ 2020 CD3 แล้วก็ 2020 NX1 นะครับ หรือว่า NX1 นะครับซึ่งต่างเนี่ยจะถูกอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดูดมาทั้งนั้นนะครับแล้วก็โคจรในลักษณะเดียวกันครับก็คือในรูปแบบเกือกม้านะครับไม่ได้เต็มวง แล้วก็มันจะไม่ได้โคจรแบบเสถียรเหมือนดวงจันทร์ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วถามว่ามีดวงจันทร์2ดวงเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์หรือเปล่า แน่นอนครับมันเป็นเรียกว่าเล็กมากๆนะครับมันไม่เชิงดวงจันทร์สักทีเดียวเพียงแต่ว่ามันจะมีความสว่างคล้ายกันเนี่ยมันเล็กมากๆครับซึ่งผลกระทบเนี่ย ด้วยความที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอยู่แล้วแม้กระทั่งกล้องโทรทัศน์ก็มองไม่เห็นนะครับกล้องโทรทัศน์แบบธรรมดานะครับแถมกลางคืนก็ไม่มีความสว่างด้วยนะครับทำให้เราแทบไม่รู้เลยว่ามันมีอยู่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยพอมันเป็นข้อมูลตรงเนี้ยก็พบว่าไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อโลกหรือว่าการโคจรของมันเนี่ยจะมาแบบกระทบโลกหรือเปล่านะครับก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้ครับมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปครับแล้วก็มันก็จะกลับมาใหม่ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นแรเหตุการณ์ที่แบบประหลาดอะไรครับคือมันเกิดขึ้นมาบ่อยแล้วแต่เป็นดาวเคราะห์น้อยแบบดวงอื่นนะครับมาเยือนโลกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคราวนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรียกว่าถ้ามองจากกล้องโทรทัศน์ที่กำลังขยายสูงๆหรือว่ามีคุณภาพสูงของพวกองค์การอวกาศต่างๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับคล้ายๆกับโลกของเราเนี่ยมีดวงจันทร์2โลกครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ